เอาพี่น้องบ่าวเพชรก็มาวันแล้ว
สวัสดีค่ะ สบายดีจ้าพี่น้อง วันนี้ บ่าวเพชรซื้อพิซซ่ามาฝากลูกฝากเมีย
เอามาโชว์ด้วยแม่
อ่า
โชว์ใกล้ๆเลยมันเล่นกว้าง
นี่ไง นี่ไงคะ
เออเอาเอากินดีๆลูก เอามันก็จับให้เพิ่นก็พี่น้องมันต่ำกล้อง
เออเอาให้
เอาเอา
สองถาดเบื้องถาดนี่หน้าอะไรเอ่ย
เอาเอาเอา เอาเอลี่กินบ่
หน้าอะไรเอ่ยมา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 
ให้แม่มากินแม่ อันเอิ้นอันนั่งลุงไปใส่นั่งลุงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลุงไปโรงเรียน
เอามึงเมฆไปใส่
จงไว้
เอาเมฆไม่กินแม่
นี่
เอาไม่อ้น นี่เรียกเอาร้านเมฆไม่กินเนี่ยเพิ่นไปจะกินอยู่เลยเนี่ยมึงเมฆอ่ะ
มามาเมียให้มา
อืมมาเมฆคนนี้เมฆ
เอา
มนเอิ้นเพิ่นดู
จัด
เมฆ
อย่าไปถิ่มเด้อมานาขอร้องแหละ
อืม
เออ อืม
เออทางนี้แกล้งดี อันนี้เอาน้องมาป้อนน้องดู
อ
อืมื
ม พี่น้องเอ้ย
เออเออเออนั่นนั่นให้ว่าเห็นแล้วนี่มาเอานี่ มาก็อันหนึ่งใส่อันใดข้าวมาเที่ยงเจ้า
อืม
มาอันหนึ่งก็คนละอันได้พี่น้องเด้อ
จับดี
นะ มันไล่แตก พี่มันรู้หิวเขาเสือกพี่น้อง อืม อืม อันนี้เอาป้อนร้านอะไรกินเนาะ อืม
แซ่บแซ่บ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อืม ก็ดีครับน้อง เป็นกินบ่
อืมไม่น่าไปกินนะ ทิ้งเอากินเจ้าสลาย
กินที่นี่เจ้าแม่ไม่กินหรอก
อืม
อืม อืม แยกอยู่มัน
อืม ชอบสำหรับพิซซ่าของแท้
เจ้าแรกเลย ร้านเพิ่นมันก็เปิดพอดี
อืม
เอาคุณ
เปิดพัดลมนะ
เปิดห้องไม่เสียง
อันนี้หน้าอะไรเบคอนเหรอ
อันนี้มันมิดมิดนี่ยังไง มันไม่เขียนบอกว่า มิดนี่ยังนี่แหละมิดมิดขึ้นหนาเนี่ย
ซอสบาร์บีคิว แม่มาแม่
เอากินนี่
มากินอ่ะ
แซ่บอยู่ โอ้ยอิ่มเลย
ว้าเราสองถาดถูก นะคือร้ายแท้
กินหนึ่งแถมหนึ่ง
ตอนเล่นกับอันเมียคนได้สามเมื่อแหละ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สามเมื่อแล้ว อ่าตัว
อืมซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
สบายดีเด้อ
จะร้อยนี่
ของใครนี่
ห้าร้อย
ถาดละห้าร้อย
ห้าร้อย
เออมานาเอาอันใหม่กันดิ
เออมันก็พอซื้อได้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ
ตัวนี้เพชรบอตัวนี้
บ่
อืม
ตรงว่านั่งนุ่งเลย
ปกติมันพันบาทแต่ว่าเขายงโปรโมชั่นเขาแถม
อืม
ปกติพันสอง
เอา
อืมคุณยังแพ้หนึ่งแต่จะถามกับเมียไหม
ยัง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 
เอิญมากิน
เออเขาอ่ะ
ยัง
เอิญนะ
เมื่อน่ะ
ทำเอ้ย
กลัวเป็ด กลัวเป็ดหายแล้วผัดเมื่อ
เอ
เออยินรับมาห้อง
ยกเขานั่งอยู่สองคนบ่มีมีใครแบบเขาอยู่ข้างในเบิดเนาะ
อยากรู้เลย
โทรเอาโทรเอา แม่เมื่อบ่แม่ฮะ เมื่อบ่แม่
แบ่งเอาไปให้เขา
มา
แบ่งสองสองสิ้นคนละสิ้นนะบอก
อาจารย์มา
อืม
เมีย
มาทำไง
อ้วนตามกูด้วยค่ะ
อืม
อ้วนตามกูน่ะ
อืม
ให้เช้าอ้นน้อยอันหนึ่งเด้อ อืม
หลายคนแล้ว
ไป
เอา
ไป
อืม อยากกิน ให้เพชรชุบมาให้
ถึงสองร้อยปลายเนาะอันหนึ่ง
ยังบ่
ฮะก็อาบน้ำพี่น้องข่อยกันละฮะก็แล้ว
ชื่อหนึ่งแทนหนึ่ง
อืม ได้
หาอาหารด้วย
นี่
อืมห้าร้อย
อันหนึ่งอะห้าร้อยฮะ
คือหนึ่งแถมหนึ่งอันเดียวนะห้าร้อย
อืม มันเป็นปูส่งหาด้วย
ทำถือก็อันหนึ่งสองร้อยห้าสิบเนาะ
อืม
ปีใหม่เขาสรุปหมดเลยยังกันเนาะ เอาสงกรานต์เนี่ยเขารุดหมดละ
มันมันเป็นถาดไง
กระเป๋าเนาะกระเบื้องโทรศัพท์เนาะห้ามนะถือถือนะถือร้อยกว่าบาท ถือร้อยเก้าสิบบาท
สนใจกระเป๋าเลยเจ้า
อืมสนใจกระเป๋า รับสุด
มันเบื่อไปแล้วแม่
เว้ย
กระเป๋าเบื่อไว้มันบอกเจ้ากับ
สุดคนหนึ่งห้าร้อยห้ามไหมสุดเป็นสิ่งไม่เป็นเสือ
อ๋ออย่าลืมเอาซอสมาเขาเนาะ
อ้าวใส่คุณนึกว่าจากคุณคิดว่ากินน้ำนี่อีกแล้ว
จักคนกินได้เลยกินไปใส่ช็อตเลยเลยเนี่ย อืม
บ้านนอกเนาะ
เออ อืม
ต้องเบิ่งกล้องหาน้ำแล้วพี่น้อง
กินจนสิอิ่มเลยกินอันจังหวะ
เบิ่งบ่ได้
ฮะเราเจ้าที่มดอ่ะ
ใส่ซอส ใส่ซอสว่าซั่น
คนก็อายุมันคือ
อืม
กินอย่างนี้
อันมันอันเพิ่นอันมันมีสดมีหวานง่ามีหวานนี่ยังบ่
อืม
เป็นไง
แบบเค็ดมัน ผงมันนั่น ผงบาร์บีคิว
มาลูกมา
เอ๊ะ
มาก่อนนะ
เขาบริมัก
อ้ำอ้ำอ้ำแล้วแม่ก่อนแล้ว
ตาหน้าใช่เพื่อนมากิน
มากินน้ำกล่อมประตูอยู่
เงินกันนะมันไม่น่าค่ะ
ได้มากเนี่ย
มันไม่น่านะ
นะแล้วว่าเป็ดนะอ้น
ยังอากาศน้ำแล้วเดี๋ยวนี้
มันคือเห็นตามปกปกปก
เอาให้นักกินตามไว้
แซ่บบ่คุณแม่
ครับ
จ้า
จะต้องกินมันมีสองรสเด้เพราะมันรสเดียวเด้
เขาจะกินรสนี่
จะต้องกินสองรสเด้
ไปรถไปเลย อันนั้นกินนะ
อันนี้มันนั่น
เออมาเลย
เอธิโอเปียอันนี้มันมุสลิมโอ้เล่นนะโอ้ยก็จำ
เอามาเบิ้งกินมาเบิ้ง
เบิ้งอ่ะจะกินแบบไหนตัวไหน
ชื่อผิด อืม
กูนั่น
<laughs> เว่าหยอกพี่น้อง
นี่เอาตัวนั้นมาให้เลย
อันนี้เขาเอิ้นอหย่างก่อนละมนหาหาบันนี้เฮียน
หาว่าหาว่าเลี่ยน
ส่วนอันนั้นนี่ มิดนี่ยังบุพี่น้องเขาก็จำบ่ได้
มันเป็นเวลาหามาเรียน
อืม
คอยคอยจะกินกระปุ่น
เนี่ยนะ
เออมันคนละอันเด้
น่ะมันมีมันสับปะรด
เออ แต่ว่า
สื่อไม่ได้ก่อน
ข่อยว่าอันนี้สิแซ่บนี่นี่อ้วนซี่เบิ่งอันนี้อ้วนมันสิแซ่บเบิ่งเบิ่งสีสันมันน่ะ
เออพักผ่อนก่อน
พี่ให้เนี่ยก็ได้
เอากินกันนะ
อืม เอากันได้บ่กินบ่ผู้ไปหับน่ะ
ไปชอบเนี่ย
เอาเดี๋ยวก็เอาไว้ให้เพิ่น
สุดนะ
เออ
เอาหมดดอกไปเลยไปกินหมด กินชิ้นเดียวก็อิ่มละ
<laughs> แม่นเนี่ย ได้เจ็ดนาทีพี่น้องเลย
นั่งลูกกับพอเพิ่นยังไม่ได้กิน
เออ
ชิ้นเดียวก็พอแล้ว
งานอันน้องเมฆเพิ่นมาเอาใส่ปากให้คือบ่กินจังเสียแล้วมัน
ง่ายกับกินเลย
จอน
อันนั้น
บ่
พอแน่ชิ้นหนึ่งนะ
เอาไหมหยิบมาให้น้อง
เอาไปใส่
เฮ็ดคือแต่น้องขอเนี่ยว่าซั่นบ่เราไปกินแล้วว่าอัน
อ่า อยากให้น้องนัดนะหาน้องนัดน้องนัดมา
โอ้
เออขอให้น้องนัดเด้อ
อืม
เอามาให้
บ่เห็นเพิ่นก็แม่นกันเพิ่นอยู่นี่ล่ะเพิ่นเพิ่นมากินนี่
จาน เอาน้ำจิ้มไปให้แล้วบ่
เอา
เอาให้ผู้เดียวหัดติชาหน่อยเด้อค่ะ
อืมอันนี้ อันนี้ อันนี้เอาไว้ไก่แม่
พอแล้วไปหมดเลย
อันนี้บ่แม่นเอาไว้ไก่แม่เด็ด พี่น้องเห็นชัดเจนเด้ออันนี้แค่จังหยิบให้แม่เอาก็ได้
นั่งชนะอะไรนั่งชนนั่งลุ่มเลย พอแล้ว
อันนี้เอาโชว์ในกล้องซื่อเลยพี่น้อง เอาเอาแม่เอาอีกอันนึงเจ้า
เบาพอละ
ขอกระบดสองอันเดี๋ยวขออีกอันหนึ่งเด้อ
เพิ่นจงซองไปกินข้าวซองก็ได้พี่น้องกินไรอิ่มเลยเนี่ย
กินแล้วเขากินเลย
กินแล้วบ่
กินแล้วเขา
เออเพิ่นกินไรเพิ่นกินซองเพิ่นบ่ได้
จ้า
ไปได้สามสิบเลย
วิวเพิ่นดีเด้เพิ่นไปเรียนอยู่อั่น
ห้องห้อง
ของเฮาน่ะไม่ได้
อืม
มันจะอยู่ดีๆ
อืม
ก็เลยว่า
กินพันกว่า
นี่อย่าไปอยู่หันรถเหรอ
คุณแม่ข่อยคือวิวดีแต่ว่าเลยไปเบิ่งโอ้มันมากินอยู่เนี่ยเออ แล้วก็เบิ่งคลิปเขาก็เบิ่งแต่ของแม่แล้วก็ของน้องอยู่เพราะอันนี้แหละวนไปวนมา
อยู่บ้านทำมาขึ้นเลยกินแกงมาไม่
เออ
นอนหัวพุง
อืม
ป้าขอกินบะสามัน
ให้กินกินได้นะแม่เนาะ
เออเขาบอกกินท้องไทยแล้วเขายังทำนี่เลย
อืม เออ
แต่ผมกินซอยคนหนึ่งด้วย
อืม
ผมก็อยากก็อยากกินเนาะ
แปดนาทีครึ่ง
ให้บ่าวเพชรซื้อไม่กินอยากกิน
ว่าเว้นอยากอายไรกับวดเอาให้เราปกติเขาไปนี่นี่อยู่น้องข่าววันนี้ไปผู้เดียวก็เป็นโลโลเล่ๆเขาไป
เอาน้ำไม่ค่อยกินน้ำมาแล้วก็ได้
คือว่าเป็น บ่เคยบ่ค่อยได้ไปผู้เดียวหรอก ไปผู้เดียวก็เป็นโลโลเล่ๆได้แล้ว
ทุกคนบ้านนอก ประจำพันเมีย ไปหันไปหนึ่งชื่อยังกับประจำพันเมีย เมียเก่งกว่า ไปใช้ในเมียนำทางพี่น้องเลยเพราะทางแค่หมดยังบ่ฮู้จักบ่เผ็ดน่ะ เมียนำหน้าเมียฮู้จักทุกซอกทุกมุม
มันน้ำบ่เย็น
ฮู้หมดหมดน่ะ
น้ำแข็งอยู่ฮะและน้ำแข็งอยู่ในกระถางเขียวฮะจกใส่ ก็มี เอฟ ซี ยังก็เขาว่าอันชาวมนอัน แขกคนมาเฮือนจะเป็นคนลาวจะเป็นไก่นำทางได้อยู่บ่เพิ่นถาม เพิ่นถามข่อยนะ
สิเป็นหยัง
รู้จักหมด
ก็ได้สิเป็นหยังคำว่าใกล้มันพาไปได้
เป็นไก่นำได้อยู่บ่ฮู้จักอยู่บ่เจ้าของเป็นคนลาวนะความหมายของเพิ่น
อืม
เออกะเฮากะหัวกะเฮารู้จักประเทศไทยกับซ้ำบ้านน้องมนต์คือกันเนาะแล้วไปอยู่หลายปี
มึงอยู่ทะเลปีอ่ะ
ขอยว่าบ่แม่นมากันเปรียบเทียบแม่นอยู่หลายก็อยู่ลาวพุ่นติเนาะแม่เนาะ
เอออยู่ได้ยังไม่รู้สายนี่บ่จัก
เออ
ค่อย
นะเลย
แม่น
บ่รู้
อยู่ได้นี่บ่รู้
คำคำว่าเป็นไกด์เนี่ยมันก็เฮารู้จักสถานที่พาคนไปนั่นล่ะก็คือไปไกลแล้ว
เพิ่นว่าข่อย
อืม
เออ
บ่ฮู้จักดอกว่าเป็นคนลาวอยู่ฮู้จักอยู่บ่เพิ่นถาม
รู้จักน้องมนต์เรามาอยู่ไทยหลาย
อยู่ระยองก็ทำบ้านเพิ่นหูหมดแถบระยองกรุงเทพบ่ไปนั่นก็ได้นางมนต์เด้อ
แม่น อืม เฮาก็ฮักซ้ำบ้านเฮาพุ่นเนาะน้องแม่เนาะ
หูหมด เออ
น้องมนต์เราก็ฮักประเทศไทย
เอาไปถิ่มไว้ที่นี่
ไปกินไปแล้วมึงกรุงเทพน่ะ
ซ้ำบ้านเฮา
แม่สิไปมัก
ซ้ำบ้านตัวเอง
เราหูจักหมด
เป็ดเลย แม่สิไปมักเป็ดอะไร
เอาโอเคสำหรับคลิปนี้
ผัวนี่ยังไม่ทอเมียผัวนี่ยังไม่ทอเมียซ้ำ
ผมเนี่ยยังจำทางจำหยังบ่เก่งขึ้นน้องมนต์เลยเนี่ย
อ่ะสบายดีพี่น้อง
เออเอาอะไรมากินพอดีเลยก่อนปิดคลิปพอดีเออ
กินแม่นะกินแม่ อ่ะให้น้องลุงอ่ะสิ้นเดียวก็พอแล้ว
เออ
ขอสิ่งเดียวพอ
กาหน้า อันมันมันคนละรสบ่เนี่ยโอ้มันบ่ได้กินนะครับว่า
นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นล่ะอืมอันห้ามันเฮี้ยนเนาะ
ให้น้องน้องลุงสิ้นเดียวก็พอแล้วมัน
เอา
เพื่อเอาไว้รถเออไม่ได้กินหรอก
ทั้งนั้นผู้เฒ่าก็อยากตัว
ใครอยากมึงบอก เอา
นี่แม่เราบ่กินหรอกได้เรานั่นเลย
เอาอีกบ่ เออเอาไปให้แล้วอยากอะไร
อ๋อ
เอาโอ้ยเนาะ อืมเอาไป
พูดเลย
เอาไปแนวนี้แหละ เอาไปไปให้
ไปไปไปกลับมาไปฮะ
เอาเสร็จแล้วก็มาคือเนาะ
เออ เออ
ตะวัน
อืม
ไปเดี๋ยวผู้อยากอันนี้ไว้ให้ลูกเจ้า
เออเอา
เออไว้
ป้า
เอาเอา
ลูกข่อยเด้อเจ้าเด้อ
ป้าเบิด
เอามาลาคลิปพอดีเอากันหน้าเฮาครับพี่น้องครับ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเบิดเลยแม่โอ้ย
เบิด เออ
เออ
เอา
โอเค
บ่พอกันกิน
ได้เจ้าพ่อได้มาลาว